สมมุติเคยเจอไหมไฮโลเนี่ยเขาแทงต่ำมา 3-4 เปิดติดแล้วไฮโลเราก็มีแต่ต่ำแต่ต่ำแต่ต่ำเราอยากได้สูงจังเลยเปิดเนี้ยแต่เราเขย่าวัดดวงไปมันก็ยังไม่ขึ้นเลยสูงต้องการอยากให้มันสูงเราก็สูงแต่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะว่าสูงตัวไหน อ่ะ จะประมาณนี้เป็นตอง5เราต้องเอาต่ำมากินบ้าง มีหลุดบ้างนะครับเห็นไหมเป็นต่ำนะครับเห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยเราวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เราต้องฟังจากเสียงเต๋าเต๋าไม่มีเสียงขาดเสียงหายเต๋าเนี่ยเต้นพร้อมกัน3ลูกคนฟังก็ฟังเพราะ มันก็น่าเล่นกว่ากันนะครับ
ลูกค้าทักมาในเพจในไลน์เต็มเลยเขาบอกว่าอยากได้เต๋าสักชุดคัดสูงต่ำได้แต่ขอเสียงเพราะๆมีไหมพี่
นี่เลยตัวนี้เลยน่าเล่นนะตัวนี้เนี่ยกำลังจะส่งไปให้ลูกค้าเลย test ดูความแม่นดูนะครับกำลังจะ test ไปให้ลูกค้าตัวนี้เขาเรียกว่างานฝาสูงต่ำนะครับเป็นงานแม่เหล็กนะอันนี้ย้ำเลยนะครับฝาสูงต่ำเนี่ยข้อดีของมันเลยสามารถเราคัดสูงคัดต่ำได้แต่การคัดของเราเนี่ยคัดเนี่ยสมมติว่าเราต้องการอยากได้สูงโอกาสที่จะเป็นสูงประมาณ
Okay.
70% โอกาสที่จะเป็น11ประมาณ 10% โอกาสที่จะหลุดเลยที่มันไม่มาเลยประมาณ 20% มันสามารถหลุดได้มันจะไม่ใช่งาน 100% เพราะยังไงเพราะเสียงเต่ามันเพราะนะครับเสียงเต่าเนี่ยเพราะเหมือนวัดดวงเลยคอยดูนะครับ ให้ฟังเสียงเต่าก่อนนะ เห็นไหมแยกไม่ออกเสียงแค่ไหนก็แยกไม่ออกว่าจะเป็นเสียงเต่างานหรือไม่งานอย่างพวกคนเดินสายเนี่ยคนเล่นเนี่ยอย่างพวกผมเล่นเนี่ยพวกผมจะแยกจากเสียงเต๋าก่อนเวลาเข้าไปนั่งฟังถ้าเกิดเสียงเต๋าเพราะๆพร้อมๆอาจจะเป็นวัดดวงแต่ถ้าเกิดเสียงเต๋าขัดมาเนี่ยขัดมาเตะมาเนี่ย พวกผมก็จะเอ้ยน่าจะเป็นงานไว้แต่งานอะไรค่อยไปแยกกันทีหลังนะครับอย่างเช่น นี่เลยฝาสูงต่ำเนี่ยสมมติเคยเจอไหม ไฮโลเนี่ยเขาแทงต่ำมา 3-4 เปิดติดแล้ว 3-4 เปิดติดไฮโลเราก็มีแต่ต่ำแต่ต่ำแต่ต่ำเราอยากได้สูงจังเลยเปิดเนี้ยแต่เราเขย่าวัดดวงไปมันก็ยังไม่ขึ้นเลยสูงใช่ไหมยังเป็นต่ำอยู่ฝาตัวเนี้ยมันช่วยได้ฝากับลูกชุดนี้มันช่วยได้ให้เราพลิกสถานการณ์ได้ว่าจะเป็นสูงว่าจะเป็นต่ำแต่สูงอะไรเราก็ไม่รู้นะเราไม่สามารถที่จะบอกตัวได้ต่ำอะไรเราก็ไม่รู้เราไม่สามารถที่จะบอกตัวได้แต่เปอร์เซ็นต์การมาเนี่ยประมาณ 70% เลยแต่11มันก็หลุดมาได้ประมาณ 10% แต่ถ้าเกิดมันหลุดไปเลยก็ประมาณ 20% อ่ะมาดูเพราะเสียงเต่ามันเสียงเพราะนะ เอาเปิดแรกก่อนแล้วกันเขาแทงต่ำมา 3-4 เปิดแล้วตอนนี้ช่างบอยต้องการอยากให้มันเป็นสูงนะครับอยากให้มันเป็นสูงเลยอ่ะ นี่ต้องการอยากให้มันสูงเราก็สูงแต่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะว่าสูงตัวไหน อ่ะ จะประมาณนี้เป็นตอง5เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่ามันเป็นสูงแบบไหนนะครับแบบนี้คือมันแก้ปัญหาได้แน่นอนถ้าเกิดว่าเขาแทงต่ำย้ำๆแบบนี้เหตุการณ์พลิกแล้วนะเหตุการณ์พลิกแล้ว นะครับเรากินมาเปิดหนึ่งแล้วตาต่อไปนะครับตาต่อไปเราจะปล่อยวัดดวงก็ได้หรือจะเล่นงานก็ได้อยากเล่นงานมันเราพามาสูงแล้วมันเล่นตามสูงไหมเราต้องเอาไอ้นี่บ้างเราต้องเอาต่ำมากินบ้าง นี่เราก็เขย่าเอาต่ำมาโอกาสที่จะเป็นต่ำก็บอกเลยประมาณ 70% เปิดนี้นะโอกาสที่จะเป็น 11 ประมาณ 10% โอกาสที่จะเป็นสูงเนี่ยคือหลุดไปเลยเนี่ยประมาณ 20% มีหลุดบ้างนะครับเห็นไหมเป็นต่ำนะครับเห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์แบบนี้เราวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เราต้องฟังจากเสียงเต๋าเต๋าไม่มีเสียงขาดเสียงหายเต๋าเนี่ยเต้นพร้อมกัน3ลูกคนฟังก็ฟังเพราะ มันก็น่าเล่นกว่ากันนะครับ
มีจุด mark ให้สูงต่ำ
มีจุด mark ให้สูงต่ำทีนี้วิธีการเขย่าเฮ้ยต้องเขย่ายังไงนะครับเดี๋ยวช่างบอยจะมีคลิปวิดีโอการสอนให้วิธีการเล่นนะครับเขย่ายังไงนะครับว่ามันเล่นกันยังไงถึงจะคัดได้สูงต่ำแต่ต้องเป็นฝาชุดนี้ลูกชุดนี้นะครับน่าเล่นมากๆไม่มีแบตหมดไม่มีเสื่อมสภาพนะครับเล่นได้ตลอดยาวๆนะครับชุดนี้เลยโอเคครับฝากไว้ด้วยครับฝาสูงต่ำช่างบอยพระราม2ครับ